สุขภาพค่ะ สอง อยากมีบุตรค่ะ เพราะว่าเราแต่งงานกันมาสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีลูกเลย <laughs> คือลองเดินเข้ามาหาคุณหมอธนาชัยดู แล้วก็คำถามแรกที่ถามหมอว่าถ้าลดแล้วเราจะมีลูกได้ไหม อึ้ง <laughs> อึ้งมากเพราะว่า อึ้งเนาะเธอ
ก็ ก็ ก็ดีใจนะครับ
อืม
จาก จากที่แบบไม่
ไม่คิด
ไม่ ไม่ได้คิดเรื่องนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ
คือเรา อยู่กันมาสิบปีแล้วเราแบบ ค่อนข้างหมดหวังนิดนึงสวัสดีค่ะ ชื่อปัจจรีนะเชียงใหม่นะคะ
สวัสดีครับ ชื่อณัฐวัฒน์ คำหมู่ครับ
ก็กินยาลดความอ้วนค่ะ แล้วก็โยโย่ขึ้นมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่คุมตัวเอง ไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองดีอะค่ะ ก็เลยน้ำหนักทะยานไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลได้ประมาณนี้ค่ะ ก่อนมาหาคุณหมอก็พยายามลดเองแล้ว ก็ลงได้สักประมาณ สี่ห้าโลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ รู้สึกเวียนหัว แล้วก็เวลาวัดความดันก็ความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเกิดจากความอ้วนที่สะสมมานานนะคะก็คุยกันเนาะ
ก็คุยเรื่องออกกำลังกาย แต่มัน
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีเวลา
ด้วยการทำงานในปัจจุบันเนี้ยค่ะ กลายเป็นว่าเราก็อยากหาทางเลือกให้กับตัวเองว่าเราจะไปทางออกทางไหนดีที่จะแบบว่าให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ทรุดโทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพค่ะ สอง อยากมีบุตรค่ะ เพราะว่าเราแต่งงานกันมาสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีลูกเลย <laughs> คือหมดหวังไปแล้วดีกว่าว่าว่าเราจะมีลูกหรือเปล่า ก็เลยได้ลองศึกษาเรื่องบอลลูนดู แล้วก็เห็นคนที่ที่แบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเนี่ยค่ะ รู้จักเขาเขาเขาก็มาทำการใส่บอลลูน แล้วก็ติดลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแอบมีความหวังน้อยๆนะคะ ก็เลยลองเดินเข้ามาหาคุณหมอธนาชัยดู แล้วก็คำถามแรกที่ถามหมอว่าถ้าลดแล้วเราจะมีลูกได้ไหม เพราะว่าที่ถามคำถามนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือด้วยความที่เราแต่งงานกันมานานนะคะ ก็เลยอยากจะอยากมีอยากมีทายาทนะเนาะ ก็เลยไปหาคุณหมอสูตินารี เขาก็บอกว่ามดลูกเราอะเล็กมากนะ แบบอาจจะมีลูกยาก อ่า เราก็ทำใจกันมาในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะมีลูกได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็หันกลับมามองตัวเองว่าอ่ะในตอนนี้เราอ้วน เราจะแก้ไขปัญหาตัวเองยังไง ก็เลยเลือกมาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ค่ะ อึ้ง <laughs> อึ้งมากเพราะว่า อึ้งเนาะเธอ
ก็ ก็ ก็ดีใจนะครับ
อืม
จาก จากที่แบบไม่
ไม่คิด
ไม่ ไม่ได้คิดเรื่องนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ
คือเรา อยู่กันมาสิบปีแล้วเราแบบ ค่อนข้างหมดหวังนิดนึง <laughs> กับการที่จะมีทายาทหนึ่งคน แล้วก็ วันนี้มาก็ดีใจก็ขอบคุณคุณหมอที่ ที่ช่วยปรับทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องสุขภาพความดันอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่ไม่ไม่มีขึ้นมาแล้วอะค่ะ แข็งแรงขึ้นประมาณนี้ เอาจริงๆพี่ใส่ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะ เพราะว่าพี่มารู้ตัวตอนครบหนึ่งปีพอดี <coughs> พี่น่าจะท้องช่วงประมาณตุลาค่ะ เราไม่รู้ตัวเนาะว่าเราท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งจะมารู้ประมาณธันวาเนี้ยค่ะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ดูแลไปมากกว่าตอนตอนตอนใส่ปกตินะคะ แต่ว่าบอลลูน <coughs> ที่เราต้องมาออกครั้งนี้ก็เพราะว่าบอลลูนมันมีการเลื่อนขึ้นมาเพราะว่าตัวเด็กมีการขยายตัวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอลลูนจะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็กินอาหารได้น้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็เลยตัดสินใจเอาออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ดูแลยากนะคะ อืมถูกมากเนาะ
ถูกครับ ถ้า
ถูก
ถ้าไม่ทำคง คงไม่มี ไม่มี ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีวันนี้ดีกว่า
ใช่ ๆ
ทั้งรูปร่างใหม่ที่ได้มาวันนี้แล้วก็ แล้วก็ญาติพี่น้องก็แฮปปี้กันหมดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่อาจจะเคยเจ็บเข่า อาจจะเคยเวียนหัวง่ายนะคะ หายใจเหนื่อยง่าย นอนกรนอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เบาไปเลยอะค่ะ โอ้ตั้งแต่เดือนแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ ก็คือ จะกินได้น้อยลงจากที่ เคยเป็นคนกินเยอะแล้วก็เหมือนกินไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยด้วยกระเพาะเรามันใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินได้น้อยลงกว่าปกติช่วงแรกก็จะปรับตัวยากหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ยากมากอะค่ะก็เป็นการเปลี่ยนนิสัยดีกว่า กลายเป็นบอลลูนมาช่วยปรับนิสัยในการกินของเรามากขึ้นเคี้ยวให้ละเอียดมากขึ้น เพื่อที่จะให้บอลลูนช่วยย่อยอาหารลงไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกือบสี่สิบโลค่ะ เยอะเยอะเกินคาดคุณหมอก็ไม่คาดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะด้วยการดูแลตัวเองของของเราด้วยค่ะจริงๆใจอยากอยากลงมากกว่านี้อีกแต่น้องมาแล้วเราก็เต็มที่เท่าที่เราได้อะค่ะ เอาจริงๆนะพี่ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่พี่มาโรงพยาบาล แล้วก็ใครที่เจอพี่พี่ก็จะบอกเสมอว่า แนะนำที่นี่นะคุณหมอ คุณหมอนี่ตอบตอบไลน์พี่โดยตรงเลยพี่ระหว่างที่พี่ใส่บอลลูนเนี่ยคุณหมอจะแนะนำพี่โดยที่พี่ไม่ต้องมา consult ที่โรงพยาบาลนะคุณหมอแนะนำยาแนะนำการใช้วิธีค่ะแล้วก็พยาบาลก็ดูแลพี่ส่วนตัวเลย แล้วก็ระหว่างที่มานอนใส่บอลลูนก็ทุกคนที่วอร์ดก็คือดูแลพี่แบบดีมากๆแฟนพี่เขาก็ไม่ค่อยว่างมา มานอนเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจพี่ในวันแรกตั้งแต่พี่ใส่จน ยันวันที่พี่เอาออกเนี่ยค่ะ ดีมาก